สวัสดีครับกับรายการ Save World Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นในเกมในเว็บเบราว์เซอร์เป็นเกมระบายอารมณ์อีกแล้วนะครับ เฮ้ยเรื่องมีว่าคุณครูกำลังสอนอยู่แล้วก็มีเด็กไม้บรรทัดใส่หัวจบเกมครับ ถุย จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะสมมตินี่เป็นตัวผมแล้วกันนะครับ เอาไงดี เริ่มด้วย ครูนี่ก็บ่นจังเลย ขอหน่อยเถอะ โอ้โห ตาย ครั้งเดียวไม่พอครับ ไม่สะใจพอครับ โอ้โห 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 6 7 8 10 8 9 20 21 22 23 24 25 25 ครั้งครับ ไปบ๊ายบาย เอาอะไรอีกดีหนอ เอานี่แล้วกัน โอ้โห โอ้ โหดเกิน โอ้ออกไปออกไปเอ้ยออกไปเฮ้อโอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้โหโอ้โหไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ Rider Kick ตรงเรียบร้อยครับ ลาก่อนครูสวัสดีครับ อันนี้เลยกัน ครู Happy Birthday ฮะ วันเกิดครูเหรอเนี่ยโอ้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย โอ้โห ขอบคุณมากให้ไฟแช็กครูนี่ มึงเห็นว่าหน้ากูเป็น Ghost Rider ไงเด็ก โอ้เผา อุ้ย สุขสันต์วันเกิดครับ พูดมากว่ะ ตัด เฮ้ยตัดของกูทำไมฮะรู้ไหมว่ามันไม่ดี ไปแล้วครับสวัสดีครับ มึงไม่ดูกูเลย โอ้โห นี่สิ เดี๋ยวไปเอาล้ม โอ้เจ็บขา เฮ้ยเป็นไรไหมเฮ้ยเป็นไรไหมเฮ้ยโอ้โหเล่นแบบนี้กูสะรักษามึงนะมึงทำไมทำแบบนี้กู โอ้ยอมแล้ว เอาน้ำไปนะลูก สวัสดีครับไปแล้วครับ เก้าอี้เลยกัน โอ้ฝันหัก ขอร้องแหละ พอครับพอ โอ้โน้ตบุ๊กร่วงแล้ว โอ้ ให้อภัยคุณด้วย สนุกจุงเบยสนุกจุงเบยถุย กลับดีกว่า สบายใจ เอาอันนี้ลงไม่ได้เอานี่สิ โอ้ เครียดอ้าว จะทำอะไร ไม่ไหวแล้วอย่าโอ้โหเราก็เจ็บเหมือนกันนี่หว่าเล่นแบบเนี้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้ว เอา ขอน้ำหน่อย กลับบ้านดีกว่า เหลืออีก3อย่างอันนี้แล้วกัน เฮ้ยครูอันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ ครูไม่บอกผมเหรอครูไม่บอกผมไม่บอกไม่บอกผมเหรอไม่บอกไม่บอกเหรอบอกนะครับอ่านไม่ออกแค่อ่านไม่ออกทำไมต้อง ไม่บอกกันด้วย ผมอยากอ่านออกเอาคืนไป ไปดีกว่า อีก2อย่างครับเอานี้กัน ฮ่าฮ่าฮ่า ครูครับ อร่อยนะครับ อร่อย สุดยอด เกิดมาไม่เคยกินนั่นแหละ เอาไปสักหมัดหนึ่งได้ไหม ไปละบ๊ายบายครูสวัสดี อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายละ เอาแม็กไปครับครูครับผมมีแม็กมาให้ครับ โอ้โห เอาคือเอาลูกแม็กยัดใส่สมองเลยเหรอ <laughs> โอเคก็จบแล้วนะ โอเคก็ จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์หรือว่า กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ